ได้ค่ะก็ ที เค พี นะคะกับเพลงเจ้าชู้นะคะพวกเราฝากด้วยนะครับ Official เอ็ม วี ก็สามารถดูได้ที่ช่อง YouTube เขินอะไรได้เลยนะครับ ครับผมนะฮะเดี๋ยวคอนเสิร์ตนี้บัตรนี่ขึ้นด้วย ใช่ครับ ใช่ครับขึ้นห้าคนเลย ว้าว ใครที่อยากติดตามผลงานของพวกเรานะครับหรือว่าตารางงานต่างๆ ก็ดูได้ที่ ที เค พี จุด ที เค พี Official นะครับ โอเคครับผมครับผมใช่ครับก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของเรานะครับกับเพลงเจ้าชู้นะครับก็ฝากด้วยครับผม
สวัสดีครับปุ่มเฮ้ยทันสวัสดี อ่ามาแล้วครับตอนนี้ซีรีส์มาแล้ว ห้าทุ่มนะครับจบแฉมาแล้ว ติดตามกันด้วย มาเชิญมาไลฟ์ชวนคนดู ดิเบต ห้องนั่งเล่น เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตอนนี้มาแล้ว ไปดูเปิดทุกคนเปิดทีวีเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปละนี่มาชวนคนดูก่อน สวัสดีแบงค์เฮ้ย เสียงมาเสียงมา มาแล้วมาแล้วไปทุกคนไปดูกันต่อเร็ว ดูอยู่ไหมเนี่ย กดยังเปิดทีวียัง มาแล้ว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 ดูอยู่ไหมเนี่ย จี เอ็ม ยี่สิบห้า จี เอ็ม ยี่สิบห้าเร็วเสียมอน มาแล้วมาแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบายไปไปทุกคนไปดูปิดไลฟ์ไปดูไม่ต้องมาดูผมละ <laughs> ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ครับ ไปดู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 